ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆ ทีเด็ดแม่นๆ แบบโคตรเซียนเรียกพ่อ อาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ
สวีดัสสวัสดีพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เฮียช้างจะพาไปพบคู่ระหว่างเซบีย่าพบบาร์เซโลนาเซบีย่าชื่อชั้นและศักยภาพทีมรวมอาจจะดูเป็นรอง แต่ถ้าว่ากันด้วยในเรื่องของผลงานรวมแล้วแล้วก็ ต้องบอกว่าเซบีย่าเองพวกเขาทำผลงานได้ดูโดดเด่น ทางด้านทีมเยือนฤดูกาลนี้มาตรฐานตกลงไปเยอะพอสมควรครับ บวกกับเกมในบ้านนั้นก็เล่นกันได้แข็งแกร่งและดุดันอยู่แล้ว เกมนี้ถ้าเลือกผู้ชนะมองว่าเจ้าบ้านเซบีย่าดูมีภาษีมากกว่าเฮียช้างหล่อมากฟันธง เซบีย่าชนะ สองศูนย์ ครับ
ก่อนจากกันวันนี้เฮียช้างหล่อมากฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ แล้วกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ